ปรากฏว่าคนที่เอาเงินไปลงทุนก่อนตั้งแต่ตอนอายุ สิบเก้า เนี่ย ตอน หกสิบห้า เงินจาก สามพันห้าร้อย งอกมาเป็นประมาณล้านแปดเลยค่ะทุกคน แต่รอจังหวะเนี่ย พอถึงจังหวะเอาเข้าจริงคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะสติแตกกระเจิดกระเจิงค่ะ และอีกจุดหนึ่งไคลแม็กซ์ของหนังสือเลยนะคะ ก็คือเรื่องตอนที่เขาพูดถึงฤดูหนาวในโลกของการเงินค่ะทุกคน ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะคะ ปรับฐานอยู่ประมาณเฉลี่ย ห้าสิบสี่ วันค่ะ คือประมาณช่วง สอง เดือนเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะทุกคน กรณีนะคะ จาก Channel Page KORN A LOT ค่ะ ช่องของเราเนี่ยห่างหายจากหนังสือแนวการเงินการลงทุนไปนานมากๆเลยนะคะ แต่เมื่อไม่นานมานี้มีหนังสือแนวการเงินออกมาอยู่เล่มหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งจะมาแปลไทยแล้วก็ตีพิมพ์ออกมาให้พวกเราได้อ่านกันค่ะ เล่มนี้มีชื่อว่า UNSHAKEABLE ค่ะ คู่มือสู่อิสรภาพทางการเงินโดยนักลงทุนพันล้านและโค้ชระดับโลกนะคะ เล่มนี้โดยสำนักพิมพ์ เอฟ พี Edition หรือว่าที่เราจะคุ้นเคยในชื่อของสัญลักษณ์ Investing นะคะ Tony Robbins เนี่ยเขาคือใครก่อนก็ไปค้นมานะคะ ก็พบว่า Life and Business Strategist นะคะ เป็นนักวางแผนทางชีวิตนะ แล้วก็เป็นนักวางแผนทางด้านธุรกิจนะคะ แล้วก็ยังเป็นนักเขียนที่มีผลงานหนังสือก่อนหน้านี้มาอีกนะคะ แล้วก็สำหรับเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มล่าสุดของเขา UNSHAKEABLE เนี่ยก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งใน New York Times Bestseller ค่ะ หลังจากที่ได้อ่านเล่มนี้จบไปนะคะ ก่อนจะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังค่ะว่าทั้งสามส่วนของหนังสือเล่มนี้เนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยมีความน่าสนใจยังไง แล้วก็พูดถึงเรื่องของอะไรบ้างนะคะ และเนื่องจากว่าในส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนที่กรชอบมากๆเลยกรก็เลยอาจจะเล่าในส่วนแรกเยอะหน่อยนะคะทุกคน ในส่วนนี้เนี่ยเขาจะปูทางเล่าเรื่องมาก่อนค่ะ ให้เราเห็นแล้วก็ตระหนักค่ะว่าทำไมเราไม่ควรที่จะอยู่เฉยๆในโลกของการเงินนะคะ ถ้าเรามีใจที่คิดว่าเราควรจะเริ่มต้นลงทุนวางแผนหรือมองภาพเกษียณตัวเองในอนาคตในยามแก่เฒ่าเนี่ย การฝากเงินสดๆ การฝากเงินสดเนี่ยไม่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ มันก็จะมีบางประเทศค่ะ อย่างเช่น สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน เอ่อ ญี่ปุ่นนะคะ ประเทศเหล่านี้เนี่ย การฝากเงินเนี่ยได้ดอกเบี้ยติดลบนะคะทุกคน คือเอาเงินไปฝากเนี่ยก็เท่ากับว่าเราก็ต้องเหมือนเสียค่าฝากไปอีกต่างหากนะคะ คุณโทนี่บอกว่าไม่ว่าเราจะเล่นเกมอะไรก็ตามเราต้องรู้ก่อนค่ะว่ากฎของเกมนั้นๆเนี่ยคืออะไร ใครเป็นเจ้ามือ ใครเป็นเจ้าใหญ่ ใครเป็นผู้ลงเล่นในเกมเกมนี้บ้างคะ รายย่อย รายใหญ่ สถาบันการเงิน กองทุน หรืออะไรที่มากกว่านั้น แล้วแผนการของพวกเขาเนี่ยคืออะไร แล้วถ้าเราต้องลงเล่นในเกมนี้เนี่ย อะไรที่จะทำให้เราเจอ game over พ่ายแพ้ แล้วก็บาดเจ็บ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในเรื่องของเกมการเงินนั้นคือเรื่องสำคัญค่ะ การที่เราจะเอาเงินไปลงทุนอย่าเอาเงินไปฝากใครลงทุนไปทำอะไรไปเล่นอะไรนะคะ มันอันตรายมากๆค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะเตือนสติเราอยู่เสมอตลอดทั้งเล่มนั้นคือเรื่องของความไม่แน่นอนค่ะ เขาจะเตือนเราอยู่ตลอดเลยค่ะ ว่าในตลาดการเงินการลงทุนเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้และเข้าใจแล้วว่ามันเต็มไปด้วยความผันผวนในในทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะคะ เราควบคุมมันไม่ได้ ถ้างั้นเราจะควบคุมอะไรได้บ้างล่ะ เราไปโฟกัสตรงนั้นดีกว่า ในช่วงวงจรเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะเป็นลูปแบบมีขาขึ้นขาลงนะคะ ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเศรษฐกิจที่ซบเซาแล้วก็หดหู่เนี่ยเริ่มใกล้เข้ามาถึงเรื่อยๆนะคะ เราจะเตรียมตัวเตรียมใจกับฤดูหนาวอันนี้ยังไงดีคะสำหรับหลายๆคนที่มีพื้นฐานในเรื่องของการเงินมาก่อนเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าเราควรที่จะเข้าไปจับจังหวะสัญญาณของช่วงขาลงเราจะได้ของถูกๆมา คุณโทนี่ โรบินส์เนี่ยเขาก็ยอมรับค่ะว่าเออมันเป็นช่วงจังหวะที่ดีจริงๆและมันจะมี detail ในเรื่องนี้ต่ออยู่ด้วยนะคะ แต่เขาก็เตือนอีกค่ะว่าถ้าเรามัวแต่รอจังหวะเนี่ย พอถึงจังหวะเอาเข้าจริงคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะสติแตกกระเจิดกระเจิงค่ะทุกคนลองหลับตาลงแล้วนึกถึงสภาพตอนช่วงที่มีการโหมกระแสข่าวค่ะว่าสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะณตอนนั้นเนี่ยใจเราลึกๆเนี่ยรู้สึกยังไงคะเรารู้สึกกลัวหรือกล้าที่จะเอาเงินอันนี้ไปลงทุนเพราะฉะนั้นการที่เรารอจังหวะขาลงอย่างเดียวเพื่อทุ่มเงินลงทุนในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องเสี่ยงค่ะเพราะว่าพอถึงสถานการณ์จริงเนี่ยเราจะคุมใจเราอยู่หรือเปล่าซึ่งอันที่จริงแล้วความลับของคนที่ประสบความสำเร็จในตลาดการเงินเนี่ยคือเรื่องของเวลาและผลตอบแทนทบต้นค่ะถ้าจะยกตัวอย่างใครสักคนหนึ่งที่จะเห็นตัวอย่างได้ชัดมากๆก็คือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยหน้า สี่สิบเก้า เขาก็จะมีการทำตารางเปรียบเทียบไว้ให้เราเห็นด้วยค่ะก่อนอธิบายตารางนี้แบบคร่าวๆนะคะคืออยากให้ทุกคนมองเห็นถึงความมหัศจรรย์ของพลังเงินทบต้นนะคะคือถ้าเปรียบเทียบกันคนสองคนเนี่ยมีเงินต้นทุนที่ สามพันห้าร้อย เหรียญเหมือนกันนะคะแต่สองคนนี้เนี่ยลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเงินต้นเท่ากันแต่คนนึงช้ากว่าคนนึงเร็วกว่านะคะคนนึงเนี่ยเขาเริ่มต้นเร็วค่ะคือเขาเริ่มต้นที่อายุ สิบเก้า กับอีกคนนึงเนี่ยเขาเริ่มต้นช้ากว่าหน่อยนึงค่ะเขาเริ่มต้นลงทุนที่ตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด พลังแห่งเวลาก็จะดำเนินการของมันไปเรื่อยๆนะคะหน้าที่ของเราก็คือการควบคุมดูแลพอร์ตและสินทรัพย์ของเราค่ะว่าให้มันมีผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะคงที่ไม่หลุดโผออกไปมากนักนะคะปรากฏว่าคนที่เอาเงินไปลงทุนก่อนตั้งแต่ตอนอายุ สิบเก้า เนี่ยตอน หกสิบห้า เงินจาก สามพันห้าร้อย งอกมาเป็นประมาณล้านแปดเลยค่ะทุกคนแต่อีกคนนึงที่เริ่มต้นช้ากว่าคือเริ่มต้นลงทุนตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยพอตอนอายุ หกสิบห้า เงินเขางอกจาก สามพันห้าร้อย มาเป็นอยู่ที่ล้านห้าค่ะซึ่งมันต่างกันอยู่ประมาณแบบ สองแสน กว่าเกือบ สามแสน เลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้นะคะทำให้เราเห็นได้ชัดมากเลยค่ะว่าจริงๆแล้วคนสองคนถ้าเริ่มต้นเวลาห่างกันแค่นิดเดียวเนี่ยโหผลลัพธ์ก็ต่างกันมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นอย่าละเลยหรือว่าประมาทเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นลงทุนค่ะซึ่งตรงนี้นี่เองนะคะคุณโทนี่ โรบินส์เนี่ยเขาก็มองว่าอาจจะ ถ้าเป็นไปได้นะเขาจะแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เรามีเนี่ยเอามาลงทุนได้แล้วนะคะ อย่างเช่นนะวันนี้ถ้าเกิดเรามีเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงมากเราสามารถเอาเงินตรงนี้เนี่ยมาเริ่มต้นศึกษาเรื่องการลงทุนแล้วก็ลงทุนได้แล้วนะคะถือหรือถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะเจียด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างน้อยๆเราเริ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะขยับไปเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง หลักสำคัญของคุณโทนี่เนี่ยเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินที่มากน้อยในการเริ่มต้นนะคะ แต่มันคือความเร็วที่เราจะรู้สึกตัวแล้วก็เริ่มต้นลงทุนก่อนก็เร็วกว่าค่ะ และอีกจุดหนึ่งไคลแม็กซ์ของหนังสือเลยนะคะ ก็คือเรื่องตอนที่เขาพูดถึงฤดูหนาวในโลกของการเงินค่ะทุกคน ซึ่งเขาจะบอกเอาไว้หลายข้อเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้ก่อนจะมาสรุปสรุปให้ฟังค่ะว่ามีจุดไหนที่ก่อนรู้สึกว่าอ่านแล้วแบบน่าจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ จากการศึกษาเนี่ยตั้งแต่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นต้นมาจนถึงณบัดนี้เนี่ย มีการปรับฐานเกิดขึ้นในทุกๆปีค่ะ ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะคะ ปรับฐานอยู่ประมาณเฉลี่ย ห้าสิบสี่ วันค่ะ คือประมาณช่วง สอง เดือนเท่านั้นเอง แต่ปรับฐานมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่ปีนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราพลาดการปรับฐานในปีนั้นไปเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเนี่ยพลาดโอกาสในการดูจังหวะการลงทุนอยู่นะคะ ตามหัวใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลายครั้งเลยค่ะที่มันปรับฐานไปแล้ว แล้วเราเพิ่งมาดูนะคะ ก็พลาดโอกาสไปแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ทุกครั้งของการปรับฐานจะทำให้เกิดตลาดหมีค่ะ เขาบอกว่าจากการศึกษามานะคะ ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยพบว่ามีการปรับฐานแล้วทำให้เกิดตลาดหมีตามมา มีแค่หนึ่งในห้าหรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะตรงนี้เองค่ะที่นักลงทุนอาจจะพลาดได้คือแพนิคแล้วดึงทรัพย์สินของตัวเองออกมา แล้วก็ไม่กล้าทำอะไรอยู่นอกสนามอยู่นอกตลาดไป จากประวัติศาสตร์เนาะที่ติดตามดูมาเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะคะ มาจนถึงตอนนี้เนี่ยมีการเกิดตลาดหมีเกิดขึ้นเนี่ยอยู่แค่ สิบสี่ ครั้งเท่านั้นเอง ซึ่งพอมาคิดๆคำนวณดูแล้วเนี่ยก็จะพบว่าตลาดหมีจะเกิดขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า ปีเกิดขึ้นครั้งหนึ่งค่ะ และตลาดหมีก็จะกินระยะเวลาอยู่ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งไปจนถึง สอง ปีก็ได้ค่ะ แต่เฉลี่ยก็จะประมาณ หนึ่ง ปี แต่ขอให้คุณจำไว้เสมอค่ะว่าพอตลาดหมีพ้นไปกระทิงก็จะมา เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนเวลาเจอตลาดหมีก็ต้องทำใจดีๆไว้ก่อนนะคะ มองภาพระยะยาวๆใหญ่ๆกว้างๆไว้ค่ะว่าเราคาดหวังผลที่จะออกมาดีนะคะ อย่าเพิ่งแบบไปโดนรบกวนจากข่าวลบๆข่าวหดหู่ในช่วงตลาดหมีนะ แล้วเราก็จะเสียกำลังใจถอนขาดทุนออกมาก่อนนะคะ ทำให้เราเสียระบบแล้วก็เสียวินัยในการลงทุนค่ะ แต่ไม่ว่าจะตลาดหมีหรือตลาดกระทิงนะคะ คุณโทนี่ก็บอกว่าอันตรายที่สุดเนี่ยไม่ใช่ผู้คนที่อยู่ในตลาดค่ะ แต่คือผู้คนที่ ไม่ได้สนใจแม้กระทั่งจะลงมาเล่นเกมเกมนี้ คนที่อยู่นอกสนาม คนที่อยู่นอกตลาดกำแค่เงินสดออมทรัพย์ไว้ในธนาคารเนี่ยแหละอันตรายสุดๆ ใน part นี้เนี่ยหนังสือจะมีการขยายความข้อเท็จจริงเหล่านี้ออกมานะคะ โดยมีการอ้างอิงถึงงานศึกษางานวิจัยรวมไปถึงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ พออ่านถึง part นี้ที่ไรเนี่ยกรก็จะต้องแบบเหมือนมานั่งคิดทบทวนกับตัวเองทุกทีเลยค่ะว่าตอนนี้พอร์ตเราเนี่ยมันใช่หรือมันไม่ใช่นะคะ ต้องปรับพอร์ตหรือเปล่าเนาะ พอผ่านมาจากในช่วงนี้ไปแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณโทนี่ โรบินส์ก็ให้ความสำคัญมากเลยก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมค่ะทุกคน เพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยดูแล้วเหมือนจะเก็บแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหมคะ สมมติว่าถ้าเราเอาเงินไปลงทุน ซึ่งจริงๆแล้วในเงินลงทุนในหุ้นเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่เวลาเราเอาเงินไปลงทุนในกับบรรดากองทุนนะคะ อ่า ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะคิดค่าดำเนินการหรือว่าค่าคอมเนี่ยแหละอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดูแล้วก็กระจิ๋วหลิวกระจ้อยลอยนะคะ ไม่น่าจะอะไรเยอะแยะใช่ไหมคะ แต่มาลองคิดดูเนาะ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เราควรจะได้เราจะเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เราเอาเงินไปให้กองทุนเขาช่วยดูแล้วก็ลงทุน ซึ่งบางกองทุนเนี่ยผู้จัดการกองทุนเขาก็ไม่ได้แบบดีอย่างที่เขาเคลมนะคะ เราเอาเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไปลงทุน เราเองเนี่ยแหละที่ต้องรับความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ผลตอบแทนที่เราได้รับกลับได้รับแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่ามันก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเรา screening เรื่องของกองทุนกับค่าธรรมเนียมไม่ค่อยดี เขาก็แนะนำว่าดูเรื่องของกองทุนดัชนีน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ความเสี่ยงต่ำช้าหน่อยแต่ชัวร์กว่า แล้วก็ค่าดำเนินการของแต่ละกองทุนเหล่านี้เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยค่ะ อาจจะไม่ได้ได้กำไรที่หวือหวามาก แต่ก็ปลอดภัยกว่าค่ะ ชื่อหนังสือว่า UNSHAKEABLE อันแปลว่าความไม่สั่นคลอนนะคะ ขอนิยามคำคำเดียวกับคำนี้เลยก็คือเขาต้องการให้เรามองภาพใหญ่ระยะยาวค่ะทุกคน เพราะว่าในช่วงระหว่างการที่เราลงทุนลงแรงลงเงินของเราไปเนาะ มันก็จะต้องเจอช่วงบวกบ้าง ช่วงขาลงขาลบบ้างนะคะ ความท้าทายในโลกการเงินอย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะอดทนนานพอ พอที่จะเห็นกำไรได้หรือเปล่าค่ะ แต่แต่แต่อย่าลืมอีกจุดหนึ่งที่ว่าเราสามารถเลี่ยงชะตากรรมที่จะถูกบังคับขายในช่วงตลาดหมีได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึง คืออย่าเป็นหนี้เป็นสิน อย่ามีเรื่องอะไรที่เราจะต้อง ถอนเงินเหล่านั้นออกมาเป็นเงินร้อนนะคะ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือเราจะต้องมานั่งเสียใจกับมันภายหลังค่ะว่าเราไม่น่าเลยทั้งๆที่โอกาสใหญ่เนี่ยมันมาถึงเราแล้วแท้ๆ และใน part สุดท้าย part ที่สามของหนังสือนะคะ เขาก็จะพูดถึงเรื่องจิตวิทยาแห่งความมั่งคั่งค่ะ โดยความรู้สึกส่วนตัวเอง รู้สึกเหมือนเอาผสม The Psychology of Money หรือว่าจิตวิทยาว่าด้วยเงิน ซึ่งก่อนก็เคยรีวิวไปนะคะ เอามารวมกับเรื่องของงานเขียนของ Daniel Kahneman ค่ะ นั่นก็คือหนังสือในตำนาน Thinking Fast and Slow เพราะว่าจะมีการอ้างอิงถึงทฤษฎีมี bias อคติในเรื่องของการเงินต่างๆ ซึ่งใน part สุดท้ายก็เป็นอีก part หนึ่งที่อ่านแล้วสนุกก็คิดตามแล้วก็รู้สึกว่ามีหลายจุดที่แทงใจดำเราอยู่เสมอค่ะ ส่วน feeling หรือว่าความรู้สึกส่วนตัวของกรนะคะ หลังจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า Investing ก็ยังทำหนังสือการเงินที่ได้คุณภาพเข้มข้นครบรสเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเล่มนี้เนี่ยอ่านได้ง่ายกว่าเล่มอื่นๆที่เคยจับมาอีกค่ะก่อนคิดว่าอาจจะเป็นเพราะความที่ตัวผู้เขียนเองเนี่ยเขาเป็นทั้งนักพูดนะคะ สร้างแรงบันดาลใจด้วย แล้วก็เป็นนักวางแผนธุรกิจด้วยเนี่ยเขาก็เลยน่าจะพูดให้เราเข้าใจได้ง่าย แล้วก็เหมือนปลุกปั่นกำลังใจค่ะทุกคนว่าแบบเออเราต้องมองถึงความสำคัญในเรื่องการวางแผนเนาะจะต้องระวังจุดนั้นนี้รวมไปถึงการใส่ประสบการณ์ในด้านการเงินของเขาลงมาในหนังสือด้วย เป็นหนังสือที่อ่านสนุกนะคะ แล้วก่อนว่าก็น่าจะเหมาะกับช่วงที่ตลาดหมีก็เริ่มใกล้ๆเข้ามาถึงในทุกขณะแล้วนะคะทุกคนเป็นหนังสือที่อ่านไม่เครียดค่ะ อาจจะมีตัวการ์ตูนอ่าบางตัวบางเรื่องนะคะที่แทรกเข้ามาก็เสียดสีขบขันแล้วก็ชวนคิดตามกันไปค่ะ และอย่างที่บอกค่ะทุกครั้งที่ได้จับหนังสือการเงินขึ้นมาอ่านนะคะ นานๆทีก็ตามแต่มันก็เหมือนทำให้เราได้ทบทวนการวางแผนพอร์ตเกษียณของเรานะคะรวมไปถึงการวางแผนเงินลงทุน แล้วก็เตือนสติในเรื่องการใช้จ่ายอดออม อย่าฟุ่มเฟือย ก็เป็นไงกันบ้างคะกับหนังสือเล่มนี้นะคะ UNSHAKEABLE ค่ะเป็นหนังสือออกใหม่นะคะ การเงินอย่างโทนี่ รอบบินส์นะคะ ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าวันนี้มีใครมีความคิดเห็นมีคอมเมนต์อย่างไรนะคะ ก็มาคอมเมนต์เสนอได้หรือว่าอยากแนะนำหนังสือการเงินอื่นๆนะคะ ก็มาเสนอแนะมาคอมเมนต์กันได้นะคะก่อนเชื่อว่ามีอีกหลายคนเลยค่ะ ที่ชอบฟังเรื่องของการเงินหรือว่าอยากเรียนรู้เรื่องการเงินอยากเริ่มต้นอะไรแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ ถ้าเกิดมีใครมีอะไรแนะนำติชมมาบอกกันได้ นอกจากทางช่อง YouTube Channel ที่กรจะทำเป็นประจำรีวิวหนังสือเนี่ยนะคะ ก็ยังมีเพจ Facebook KORN A LOT รวมไปถึงพอดแคสต์นะคะ และพอดแคสต์น้องใหม่ค่ะ Pogo เอฟ เอ็ม หรือว่า Spotify Google Podcast Apple Podcast Podbean นะคะ หรือถ้าเกิดใครสนใจตัวหนังสือเนี่ยกรก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านล่าง ก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางKORN A LOT กันในช่องทางหนึ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ อุ้ยสวยแล้วลูกทาหน้าขาวเกินไป เอาลิปสติกมา